อ่ะเพื่อนเรา ที่สตาฟถามไปแอดมินถามไปอะ ว่าเป็นเพื่อนเราปะเนี่ย คนข้างบนบอกว่าเราคือเพื่อนเขาเนี่ย
ก็คนในทีเขาให้ผมมาต่อยแทนนะผมไม่รู้อ่ะ
ไม่คำถามคือ
ไม่
เราเป็นเพื่อนออสไหม
ใช่ครับ
ไม่ถามว่าคนนี้ใช่ออสไหม
ฟังคำถามดีๆนะ คนชื่อปอนข้างบนใช่ออสไหมครับ อาคาซึกิ ช่วยตอบหน่อยครับ มีใช่กับไม่ใช่เนี่ย มันตอบไม่ได้ยากเลย
ไอ้มัน หลักฐานมันก็ชัดอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ก็คุณก็ตอบมาสิครับ อ่ะใช่ ก็ต้องการคำตอบจากคุณไงครับ
ไว้แล้วมึง
ทำจมูกมึงหักไม่เหลือแม้ดั้งเดิมศัลยกรรมมันก็ไม่ช่วยถึงมึงแจกฟาดเงิน เจอลูกกระจอกของไอ้แก่หน้าเดิมเหมือนหลุดเมตาเวิร์สมาเจอกับมึงแม่งเสียวแม่งแสบมากมึงก็ไพ่ใช้แล้วทิ้งมันไม่ได้มีในสำรับอาการหลอนก็สุดกูมันร่วมอยู่ในสำนักก็ pattern เดิมเดิมแล้วเอามาบอกว่าต้นตำรับกากไอ้ควายให้เอาดีหน้าขำนัก ทุกอย่างกูทำเองมึงกูเลือกเสียงเพลงแรงจากแขน ถ้ามึงเลือกจอยเกมกูจะเน้นละเลงตรงปากแผลมึงช่วยเลิกวันเวและหันไปฟังเพลงในกะแสทำทรงเป็นกันเองพอกูเช็คเสร็จเองแม่งอยากแถเลย เราก็แค่อยากจะแรปรูปแบบเพลงที่อัดถูกแนะนำว่าพูดถ้าหมัดกูพุ่งก็หนักอยู่อาจทำให้มันสะดุ้งถ้ามันมายุ่งกูจับหมูกหยุมหัวตบหน้าแล้วให้พี่โตมาหักดูลิ้นทันกันเฮ้ยจริงๆละลิกละลิกลิ้นพันกันเห็นกูนิ่งไม่ให้ค่ามึงเลยกล้าดิสกันมันไงโทรศัพท์หลุดแล้วตกมึงต้องกดลิงก์ดังๆนี้ละกันของโบราณอย่างพ่อกับแม่มึงต้องไปพิพิธภัณฑ์คุยกูไม่ได้หนีกูไม่ได้หลีสาวแค่ผีถามหาในบางทีกูเป็นผีแต่ไม่ได้สิงเพราะเป็นผีสามขาแบงค์เรากสิกรตังไปเอาจากที่กองแรปเปอร์ไม่มีของกูหลอมด้วยเตาปฏิกรณ์ยิงพลังเหมือนคาคันลอดขนจากคลินิกยาทามาพร้อมมึงอย่ามาจับคาถามันร้อนมือโบราณเหมือนเต่ากะลาปากรคลาสสิกเหมือนกันน้ำบาบาทอสมึงพลาสติกนั่งอยู่ตามสต็อกเห็นติดมางานกับแม่แต่แก๊งกูแม่งแบบพกกัญชามาพร้อมไงสัตว์เฮียนี่เอาไงวะความควายมันคงไม่ลดเพื่อนมึงไม่มีแล้วความตายมันเลือกไม่ครบชีวิตไม่มีทางเลือกที่ดีมึงพูดเหมือนมึงไม่รู้ว่ากูเคยเปื้อนขี้ดินหรือมึงจะขิงถึงเลือกที่ลินถ้าเทียบแล้วกูเป็นคำ